ถ้าตอนที่เสียไปแล้วเราถึงเห็นค่ามันอาจจะสายเกินไปที่จะย้อนกลับไปแก้ไขแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์เลยทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังให้บทเรียนกับเราได้ 1. ใช้เป็นบทเรียนไม่ให้พลาดซ้ำ ถึงจะแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราเลือกที่จะไม่พลาดแบบเดิมในอนาคตได้ ถ้าเคยเสียคนสำคัญไปเพราะไม่ใส่ใจครั้งหน้าเราจะเรียนรู้ว่าควรดูแลความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ถ้าเคยละเลยสุขภาพจนป่วยหนักเราจะเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นเพื่อไม่ให้แย่ลงกว่าเดิม ถ้าเคยลาออกจากงานแบบไม่คิดหน้าคิดหลังครั้งหน้าจะวางแผนก่อนตัดสินใจ 2. มองไปข้างหน้าแทนที่จะจมอยู่กับอดีต หลายคนติดอยู่กับคำว่ารู้งี้ซึ่งไม่มีประโยชน์แล้วเพราะอดีตเปลี่ยนไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือต่อไปเราจะทำยังไงให้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเสียคนที่เรารักไปแล้วเรายังมีโอกาสรักและดูแลคนอื่นให้ดีกว่าเดิม ถ้าทำผิดพลาดเรื่องงานเรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่และทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม 3. เปลี่ยนความเสียใจให้เป็นพลังในการพัฒนา แทนที่จะมัวแต่เสียดายหรือโทษตัวเองให้ใช้สิ่งที่เสียไปเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองดีขึ้น ถ้าเคยเสียโอกาสดีๆไปหาโอกาสใหม่และทำให้มันคุ้มค่า ถ้าเคยมีคนดีๆในชีวิตแต่ปล่อยเขาหลุดมือไปเรียนรู้และพร้อมจะดูแลคนใหม่ให้ดีกว่าเดิม ตัวอย่างที่หนึ่ง ความรักที่ไม่เห็นค่าจนเสียไปแล้วถึงรู้สึก สมมติว่ามีคู่รักคู่หนึ่งคบกันมาหลายปีฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเช่นซื้อของกินมาให้เวลาทำงานดึกส่งข้อความถามไถ่ตลอดแต่อีกฝ่ายกลับมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาบางครั้งยังรำคาญด้วยซ้ำที่อีกฝ่ายดูใส่ใจมากไป วันหนึ่งคนที่คอยดูแลตลอดเป็นฝ่ายถอยออกมาเพราะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้รับการเห็นค่าเลยตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์พอถึงตอนนั้นอีกฝ่ายกลับรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรบางอย่างไปรู้สึกเหงาเวลาที่ไม่มีใครคอยห่วงไม่มีข้อความถามไถ่เหมือนเดิม พอจะกลับไปหาก็สายไปแล้วเพราะคนที่จากไปเจอคนใหม่ที่เห็นคุณค่าในตัวเขาถึงตอนนั้นถึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่เคยมีมันสำคัญแค่ไหนแต่ก็เอาคืนมาไม่ได้แล้ว ตัวอย่างที่สอง การไม่เห็นค่าของสุขภาพจนป่วยหนักถึงเสียใจ สมมติว่ามีคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลตัวเองกินอาหารฟาสต์ฟู้ดทุกวันนอนดึกไม่ออกกำลังกายคิดว่าไม่เป็นไรหรอกร่างกายยังไหว เพราะยังอายุน้อยร่างกายยังแข็งแรง วันหนึ่งตรวจสุขภาพแล้วพบว่าเป็นโรคร้ายที่แก้ไขไม่ได้แล้วเช่นเบาหวานไขมันอุดตันหรือโรคหัวใจถึงตอนนั้นถึงได้รู้ว่าเราน่าจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ ทำไมตอนนั้นไม่เลือกกินดีๆนอนให้พอออกกำลังกายบ้าง แต่สุดท้ายก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วต้องใช้ชีวิตอยู่กับผลของการกระทำของตัวเองไปตลอด ตัวอย่างที่ 3 การไม่เห็นค่าของงานจนตกงานแล้วถึงเข้าใจ สมมติว่ามีคนทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกเบื่องานคิดว่างานที่ทำอยู่มันน่าเบื่อหัวหน้าเข้มงวดเพื่อนร่วมงานบางคนก็ไม่ถูกใจเลยตัดสินใจลาออกโดยไม่ได้มีแผนสำรอง หลังจากลาออกไปกลับพบว่างานใหม่หายากกว่าที่คิดหรือไปเจองานที่แย่กว่าเดิมทั้งกดดันเงินน้อยกว่าเดิมหรือหัวหน้าแย่กว่าเดิมหลายเท่าถึงตอนนั้นถึงได้คิดว่างานที่เคยทำมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนี่นาอย่างน้อยก็ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ พออยากกลับไปสมัครงานเดิมตำแหน่งนั้นก็มีคนใหม่มาแทนแล้วสุดท้ายก็ต้องทนทำงานที่ไม่ชอบเพราะตอนที่มีโอกาสไม่ได้เห็นค่าของมัน สรุป จริงอยู่ที่ถ้าเราเห็นค่าตอนที่เสียไปแล้วอาจทำอะไรไม่ได้กับสิ่งที่หายไปแต่สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้และใช้บทเรียนนี้ทำให้อนาคตของเราดีขึ้นกว่าเดิมอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเดิมเกิดขึ้นซ้ำๆจนเสียอะไรไปมากกว่านี้ คนเรามักไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่เพราะคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปแต่พอวันหนึ่งมันหายไปเราถึงได้รู้ว่าสิ่งนั้นสำคัญแค่ไหนและที่แย่ที่สุดคือไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้แล้ว ทางแก้คืออย่ารอให้เสียไปก่อนถึงจะเห็นค่าถ้ามีคนดีๆในชีวิตดูแลเขาดีๆถ้ามีสุขภาพดีก็รักษามันไว้ถ้ามีงานที่มั่นคงก็อย่าทำลวกๆหรือเบื่อง่ายจนเกินไปเรียนรู้ที่จะเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่ก่อนที่มันจะกลายเป็นแค่ความทรงจำ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ